สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับทรายกันอีกแล้วนะคะ มาแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ คือการ unbox นั่นเองทุกคน วันนี้ก็มีคอลเลกชันพิเศษของ pomelo อีกแล้วนะคะ เป็น Milin x Pomelo นะคะ ก็คอนี้ทรายก็แอบส่องมามันจะมีความเป็นแบบ glitter วิบวับ เหมาะกับชุดที่จะแบบใส่ไปปาร์ตี้ ปีใหม่นี้ใครที่แบบมีทริป มีงานมีอีเวนต์ก็ลองส่องคอลเลกชันนี้ได้ซะว่าเหมาะกับการแบบไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้มากนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกะกันเลยเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์มิลินกันมาอยู่บ้างแล้วนะคะ ก็เป็นแบรนด์คนไทยเนาะเป็นดีไซเนอร์ไทยเป็นแบรนด์ของคนไทยเลยเนาะก็เสื้อผ้าเขาก็จะมีความแบบมันจะมีหลายแนวมีความน่ารัก มีความแบบดูหรูดูแบบไอ้นี่นะคะ luxury มากขึ้นเนาะเดี๋ยวมาดูกัน ว้าว นี่นะคะ นี่ก็เป็นโลโก้ของการ collab กันครั้งนี้นะคะ เป็น Milin x Pomelo เนาะก็มีกระดาษมาที่แบบ มีลายเป็น signature ของเขาเลยนะคะ น่ารักดีอ่ะที่เรามา ดูในกล่องกันก่อนเลยนะคะ อุ้ย อันนี้ไม่กี่ตัว หูทุกคน ให้ดูแค่นี้ก่อน ยุบยับยุบยับมาก อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็น blazer นะคะ เป็น blazer สูทนะคะ ที่แบบ เป็นลายแบบ glitter นะคะทุกคน แล้วก็จะมีเพชรห้อยเป็นแบบชายเป็นพู่ๆด้านล่างนะคะ detail ผ้ามันจะมีความเป็นแบบกำมะหยี่ นุ่มๆ แล้วก็เป็นสกรีนลายที่เป็นแบบเพชรๆเป็น glitter นะคะ น่ารักอะมีความแบบแอบแซบอยู่นะ ถ้าแบบเพราะคอมันจะแบบมีความลึกนิดหนึ่งเนาะใครเอาไปใส่กับเกาะอก เนี่ยใส่กับส้นสูงนะ ออกงานได้เลยอะดูดิ พู่ข้างล่างแบบวิบวับมาก อันนี้ไซส์ก็สั่งมาเป็นไซส์ M นะคะสัดส่วนไซส์ก็จะอกประมาณ 36 37 เนาะ เอว 31 32 นะคะ สะโพก 38 39 เนาะ อันนี้ไซส์สั่งมาเป็นไซส์ M นะคะ ตัวนี้ไซส์รู้สึกว่าจะราคาประมาณ 3,490 บาทนะคะ สวยมาก งานจริงคือแบบ detail ดีมากเลยนะคะ คือแบบไอ้ตรงเพชรข้างล่างก็ไม่ใช่แบบกิกกอกนะทุกคน มีความแบบยิบยับมากเลย มาดูตัวต่อไปกัน โอเคค่ะ ตัวต่อไปใส่ก็แกะโซ่ไอ้ตรงที่เขาห่อมาเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็น mini dress ที่แบบเปิดไหล่อะทุกคนแล้วก็จะมีสายมาให้คล้องนะคะ น่ารักมาก อันนี้คือเป็นเดรสที่แบบพิมพ์ลายเดียวกับ การ์ดกับถุงที่ห่อมาเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นลายแบบมีความเป็นเหมือนโซ่อะเป็นลายสกรีนนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของมิลินที่เป็นแบบตัว M อยู่นะคะ เห็นไหมเนี่ยคือโลโก้ของมิลินนะคะ ผ้าก็แบบดีมาก เป็น mini dress นะคะ เปิดไหล่เนาะ แขนยาวนะคะ น่ารักมากเลยอะ ชุดนี้ก็ราคา 1,290 บาท อันนี้ใส่สั่งมาเป็นไซส์อะไร อันนี้ไซส์ L นะคะ ที่ใส่สั่งมา ให้ดู tag เขาก็จะเป็นโลโก้ Milin x Pomelo เลยนะคะ นี่ น่ารักแล้วสายมันก็จะมีความเป็นแบบโซ่โซ่สลับกับผ้านะคะ เดี๋ยวมาลองกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดู ถุงต่อไปกันก็มาพูดถึงเดทให้หมดกันไปก่อนละกันเนาะอุ้ยตัวนี้ก็ผ้าดี นี่นะคะก็เป็นเดรสเหมือนกันนะคะ ที่ผ้าเขาจะมีความเป็นแบบ glitter แต่ทุกคนมันเป็นผ้าที่แบบนิ่มอะแล้วก็ไม่คันเลยนะคะ แล้วก็ชอบความแบบเพชรเม็ดใหญ่มากที่แบบตรงนี้นะคะ แล้วก็คือมันมี detail เก๋ตรงที่ว่ามันเปิดหลังนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบมีจ้ำแขนตรงนี้เนาะ โอ้แต่แบบเพชรเม็ดเวอร์มากทุกคนมีเสริมบ่าด้วยนะคะเออชุดนี้คือแบบ สวยอยู่นะ ที่ทรายจำได้รู้สึกว่าจะมี2สีนะคะ สีเทากับสีชมพูเนาะชุดนี้ก็ราคา 1,990 บาททรายสั่งมาเป็นไซส์ L นะคะ detail เพชรคือแบบเวอร์มากอะทุกคนเห็นปะ เนี่ยแล้วก็มีตรงแบบปลายแขนด้วย สวยอะแล้วผ้าคือแบบ นิ่มๆยืดๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีซับข้างในด้วย ชอบดีงาม ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อ crop นะคะ แต่ทรายชอบทั้งผ้าทั้งสีแล้วก็ดีไซน์ของมันนะคะ มันจะมีความเป็นแบบคล้ายๆโบเหรอหรืออะไรเราบอกไม่ถูกมันจะมีความแบบปาดออกมาอย่างนี้นะคะ เป็นสายเดี่ยวนะคะ แล้วผ้ามันแบบ metallic มากคนเหมาะกับการไปปาร์ตี้มากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ทรายสั่งมาแค่ไซส์ L นะคะแต่ทรายแบบไม่มั่นใจเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบไม่ยืดนะคะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบตะขออย่างนี้เลยนะคะ อย่าต้องลองกันว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้รู้สึกจะราคา 1,490 บาท แต่ทรายชอบผ้าชอบสีชอบความเงาของมันมากเลยเนาะเดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ นี่ที่แบบเป็นลายเดียวกับตัว blazer ตัวแรกนะคะ แล้วก็ตรงขอบนี้จะเป็นแบบแต่งเป็นเพชรหมดเลยนะคะ เป็นกางเกงผ้าที่แบบกำมะหยี่กำมะหยี่หน่อยทุกคนนั่นแหละ แล้วก็สกรีนเป็นเพชรเพชรเหมือน blazer ตัวเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนตะขอเป็นซิปด้านหลังนะคะ มีซิปให้ด้านหลังเนาะ นี่ ตัวนี้รู้สึกจะราคา 990 บาทนะคะ เนี่ยตัวนี้ทรายก็สั่งมาเป็นไซส์ L อีกแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองกัน ชุดแรกที่ทรายเลือกมาลองให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเสื้อ crop สีม่วงนะคะ ที่แบบ detail มันจะมีความเป็นแบบผ้า metallic แล้วก็จะมีความแบบคล้ายโบนิดๆนะคะ แล้วก็เลือกใส่กับกางเกงขาสั้นนะคะ ที่มีมาให้นะคะ แต่จริงๆใช่ว่าถ้าเราเอามา match ใส่กับขายาวอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบดูมีความเรียบร้อยกว่านี้นิดนึง อันนี้ก็จะได้ look แบบแซ่บๆเลยนะคะ ก็กางเกงก็ใส่แล้วก็ดีนะคะ สั้นกำลังดี เสื้อก็แบบมีความแบบหรูหรามาเห่ามากเลยเนาะตัวนี้ก็เหมาะกับ look ที่แบบไปปาร์ตี้เลยทุกคน ใครที่แบบกำลังมีแผนจะไปปาร์ตี้ชุดนี้เหมาะมาก โอเคค่ะ ชุดแรกผ่านไปใส่ก็ match กับส้นสูงเนาะแสดงว่ามันน่าจะเข้าได้กับทุกชุดที่เลือกมาในวันนี้เลยส้นสูงสีดำนะคะ เปิดเท้าดูเพียวๆดีเนาะ อย่าไปลองชุดต่อไปกัน ชุดที่2ที่ใส่เลือกมาลองนะคะ ก็แค่ถอดเสื้อตัวเมื่อกี้ออกนะคะ แล้วก็คลุมด้วย blazer เนาะเพราะว่าต้องใส่ตัวนี้ก็ใส่ก็จะใส่กางเกงขาสั้นตัวเมื่อกี้ไว้ข้างในด้วยนะคะ ลายมันก็จะลิงก์ไปด้วยกันเนาะจริงๆ ถ้าใครแบบไอเนี้ยใส่เป็นเกาะอกก็ได้วันนี้ใส่ไม่ได้เตรียมมานะคะเลยเป็นเกาะอกตัวสีเนื้อเนาะจริงๆใส่เป็นสีดำก็ได้สีขาวก็ได้นะคะใส่ชอบ detail แบบข้างล่างมันมากเลยทุกคนมันมีความแบบเหมาะกับการแบบไป dance แบบเบาๆนะคะ มีความแบบพริ้วแล้วคือพอมันเป็นลายแบบ monogram สกรีนนะคะ มันก็มีความแบบดูหรูขึ้นมาทุกคนแล้วตัวเนี้ยมันทำให้เราดูเพียวตรงที่ว่าคอมันลึกมากเลยทุกคนเห็นปะแล้วเราสามารถแบบใส่เป็นแค่แบบคลุมเฉยๆก็ได้แกะกระดุมออกอะไรอย่างเงี้ย ชอบ detail ตรงเพชรที่ห้อยระยะตรงนี้มากเลยนะคะ แสดงว่าทุกชุดที่เลือกมาวันเนี้ยเหมาะกับการใส่ส้นสูงเนาะมันจะมีความเป็นแบบ luxury นิดๆอะแสดงว่าถ้าใส่กับผ้าใบอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะแสดงก็เลยเลือกใส่ส้นสูงหมดเลยทุกชุดนะคะ นี่ น่ารักนะคะ เดี๋ยวไปลองชุดต่อไปกัน ชุดสุดท้ายที่ทรายเลือกมานะคะ ก็เป็น mini dress ผ้าพิมพ์ลาย monogram นะคะ เป็นลายแบบโซ่โซ่แล้วก็มีโลโก้ตัว M ของมิลินนะคะ เป็นเดรสที่แบบเปิดไหล่นะคะ แล้วแขนเขาจะมีความเป็นแบบชันๆนิดๆ แล้วช่วงอกเขาจะเป็นเหมือนผ้าทิ้งลงอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีสายโซ่มานะคะทั้งข้างหน้าทั้งหลังข้างหลังจะเป็นธรรมดานะคะ ข้างหน้าจะเป็นโซ่แต่ว่ามันมีความแบบ หวานนิดๆนะคะ ชุดนี้มีความแบบหวานซ่อนเปรี้ยวนิดๆสำหรับใครที่แบบอยากไปงานแต่แบบไม่ใช่ปาร์ตี้จ๋าไม่ต้อง glitter มากขนาดนั้นชุดนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็น่ารักดีเนาะแต่ว่าชุดนี้จริงๆ ไม่ต้องไปปาร์ตี้ก็ได้ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะคะ น่ารักดีผ้าคือแบบใส่สบายมากเลยไม่ร้อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ลองครบ 3 ชุดแล้ว สำหรับใครที่ชอบเสื้อผ้า pomelo คอลเลกชันนี้นะคะ Milin x Pomelo นะคะ ก็เข้าไปช็อปกันได้ที่เว็บ pomelo นะคะ หรือแอป pomelo เนาะตอนนี้ก็น่าจะวางขายเรียบร้อยแล้วแสดงว่ามันน่ารักเหมาะกับปลายปีแบบนี้ที่เพื่อนๆจะมีงานแบบสังสรรค์ มีงานปาร์ตี้ต่างๆนะคะ ไปช็อปกันไว้สักชุดเพื่อปาร์ตี้สิ้นปีนี้นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของทรายด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้ทรายมา unbox เสื้อผ้าแบรนด์ไหน เสื้อผ้าอะไรก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทรายไปละค่ะ บ๊ายบาย